ไอ้บิ๊ก ไอ้ปุ๊มึงตาย
ไอ้บิด ในเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราก็ต้องพลัดพรากตายจากกัน ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราสองคน เกิดเป็นอะไรก็ได้ที่จะไม่มีวันตาย และไม่มีวันพลัดพรากจากกัน
และแล้วทั้งสองก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ภายใต้ชื่อ ฟากจันและ Orbit แต่ทั้งสองจะเกิดมาไม่ได้เลย ถ้าไม่มีผู้ชายคนนี้ พี่เด่น Orbit และฟากจัน พี่เด่น ได้เป็นผู้เชื่อมความรักของทั้งสองเข้าด้วยกันอีกครั้ง อีกทั้งให้ความดูแล ความเอาใจใส่ และให้ที่พักพิงกับพนักงานทุกคน และที่สำคัญ พี่เด่น ยังหล่อหลอมทุกชีวิต ทุกตำแหน่ง ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก้าวเดินไปในทิศทางเดียวกัน เปรียบเสมือน เป็นพี่น้องครอบครัวเดียวกัน
ไม่เคยมีใครคนใดที่แพ้ไม่เป็น แต่สิ่งเดียวที่ยากเย็น คือรับได้อย่างดี จากเกิดจนตายมีเกมให้สู้มากมาย มีบางเกมที่ง่ายได้ แต่ที่ยากก็มี เกิดเป็นคนด้วยกายหัวใจต้องเป็นอย่างสิงสู้ทุกเกมทุกสิ่ง ไม่มีได้ฟรี ใจหยัดจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไรจะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป สิ่งหนึ่งที่คอยเวลาให้ผู้ท้าทาย ที่ไม่กลัวต้องแพ้พ่ายเดินเข้าไปสู่มัน ปลายทางมันคือรางวัลที่ข้ายิ่งใหญ่ ที่ประทานให้หัวใจ แด่ผู้กล้าใฝ่ฝัน เกิดเป็นคนด้วยกายหัวใจต้องเป็นอย่างสิงสู้ทุกเกมทุกสิ่ง ไม่มีได้ฟรี ใจหยัดจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไรจะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป
สวัสดีครับ ผมกัปตันปอนะครับ อยู่ที่นี่มาก็ห้าปีละ ใช้ชีวิตอยู่ในร้านมากกว่าอยู่ที่บ้าน ทำงานตั้งแต่สามโมงครึ่ง ถึงตีสี่ มันมีความผูกพันอะไรอยู่ที่นี่หลายๆอย่าง มันเป็นทั้งที่ทำงาน ที่ทำให้เรามีรายได้ แล้วก็มีความผูกพันอยู่กับน้องๆกันทุกคน ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการทำงาน นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่เด่นครับ ให้เมียผมมาคนหนึ่ง ขอบคุณมากครับพี่ รักพี่นะ พี่ดูแลตัวเองด้วย และน้องๆทุกคน ใส่ใจสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
อยากจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไรจะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ ให้มันรู้ไป จะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไร จะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้ชัยชนะต้องเป็นของเรา
อ่าเป็นไงบ้างครับ ประวัติของ Orbit Pub กับฝากจันเรา <laughs> จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นประวัติจริงๆจังๆหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นงานกลุ่มของช่วงยุคแรก ๆ เลยที่เราร่วมทำงานกลุ่มด้วยกันมาหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยอยากจะเอามาให้บางคนที่เอ่อยังไม่ทราบที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยได้ดูกันว่าเราผ่านอะไรด้วยกันมาบ้างนะครับ เราร่วมฟันฝ่าอะไรด้วยกันมาบ้างจากหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาที่เราได้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาบ้านเมืองไม่สงบนะครับ แล้วก็ร้านต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นมามากมายเลยนะครับผมแต่ว่าพวกเราก็ก็ยังก้าวผ่านอุปสรรคพวกนั้นมาด้วยกันได้นะครับผมก็จริงๆแล้วเราก็ยังมีบทเพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับที่พวกเราทุกคนนะครับ พอที่จะรู้จักกันดีนะครับ ถูกถ่ายทอดออกมาจากใจของพวกเรานะครับ แล้วก็เอ่อจากพนักงานพนักงานหลาย ๆตำแหน่งนะครับ ผมก็อยากให้มาฟังเพลงนี้นะฮะแล้วก็ชมภาพสวยๆนะครับ ผมของพวกเราทุกๆคนนะครับ ไปชม